ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ ได้เวลากลับมาติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวันค่ะ สำหรับข่าวที่น่าสนใจวันนี้ นายธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กำชับหน่วยงานติดตามตรวจสอบสถานประกอบการ หลัง ศบค มีมติให้สถานบริการ สถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ สถานบันเทิง ผับบาร์คาราโอเกะ หรือสถานที่อื่นที่มีลักษณะคล้ายกัน เปิดให้บริการวันแรกตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2565 โดยยังต้องผ่านมาตรฐานไทย Stop COVID 2 Plus และที่ยื่นขออนุญาตกับสำนักงานเขตพื้นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งต้องปฏิบัติตาม COVID Free Setting ได้แก่เปิดให้บริการและจำหน่าย และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ไม่เกิน 24 นาฬิกา งดกิจกรรมที่ทำให้เกิดความแออัด ผู้ประกอบการหรือผู้ให้บริการต้องได้รับวัคซีนตามเกณฑ์ และเข็มกระตุ้น ตรวจ ATK ทุก 7 วัน ผู้ประกอบการต้องจัดให้มีการตรวจสอบประวัติการรับวัคซีนของผู้รับบริการ โดยต้องได้รับวัคซีนตามเกณฑ์และเข็มกระตุ้นเท่านั้น โดยนายกรัฐมนตรีกำชับทั้งผู้ให้บริการและผู้เข้ารับบริการ ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดด้วย แม้ว่าภาพรวมของสถานการณ์จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น แต่ยังต้องเฝ้าระวังไม่ให้กลับมามีการระบาดจากคลัสเตอร์ใหม่โดยเด็ดขาด ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร